สวัสดีชาววิวันเดียวแต่อดหลับบนนอนไม่เดี๋ยวบ้าเกมกันด้วยนะครับผมผมนายโซเซในครั้งนี้นะครับผมเราจะทำการรีวิวโอลิเวอร์คาร์นั่นเองนะครับผมมือโกที่แบบว่าเพิ่งมากันสดๆร้อนๆเลยนะครับผมแล้วคือแบบผมสุ่มมาได้แบบฟรีๆอ่ะเออผมเล่นไปทั้งหมดสามสิบสองตานะครับผมโคตรตึงเลยเซฟได้โคตรเหนียวนะฮะทุกคนโอลิเวอร์คาร์ร่างนี้นะครับผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดอายุสามสิบสองปีถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มากับสไตล์การเล่นนั่นก็คือ defensive goalkeeper นะฮะนี่นะครับผม overall ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับผมทุกคนการตอบสนองต่อลูกบอลนะครับผมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะฮะแล้วก็การรับลูกนะครับผมอยู่ที่แปดสิบเก้าการปัดบอลนะครับผมอยู่ที่แปดสิบแปดเว้ยแล้วก็ reflex นะครับผมอยู่ที่เก้าสิบสี่การยืนคุมตำแหน่งนะครับผมอยู่ที่เก้าสิบหกเอ้ยโคตรตึงอ่ะทุกคนเออ kick power นะครับผมอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดการจำนะฮะอยู่ที่แปดสิบเก้าแล้วก็ค่า balance นะครับผมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดแล้วก็ stamina อยู่ที่หกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับทุกคนส่วนอันนี้นะครับผมก็จะมากับ boost เดิมนั่นก็คือ boost saving นะฮะทุกคนก็จะบวกสองนะครับผมส่วนถ้าอยากให้โอลิเวอร์คานตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เนี่ยก็บวกกันไปอีกนะครับผมเป็น boost saving อีกอันหนึ่งนะมันจะได้ตันเป็นหนึ่งร้อยสี่นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น skill นะฮะถือว่าได้มาค่อนข้างครบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะว่าโอลิเวอร์คาร์นะครับผมจะเซฟเหนียวแน่นหนึบจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปเลยดีกว่า let's go มาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันหน่อยนะครับผมว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาโอ้โหการ์ด epic ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมมาพร้อมกับหลุยส์ฟิโก้ร่างเก่าด้วยว่ะทุกคนและนี่นะครับผมผมเอาเออโรนัลโดนะฮะมายืนหน้าเป้าคือแค่จะลองเล่นเฉยๆนะครับผมปกติเนี่ยผมเล่นโรนัลโดนะครับเขาจะเป็นสายแบบค่อนข้างหาช่องดีนะแต่ว่าถ้าวิ่งตามบอลนี่คือเขาจะไม่ค่อยวิ่งตามมากสักเท่าไหร่นะครับทุกคนและผมก็ลืมบอกนะครับผมว่าโอลิเวอร์คาร์เนี่ยผมอัพเป็นสาย auto เลยนะครับผมไม่มีทรงไม่มีสูตรใดๆทั้งนั้นแล้วก็จะมีเอ่อ boost อีกอันนึงนะครับผมที่ผมแนะนำทุกคนนั่นก็คือ goalkeeping นะครับผมเป็น boost บวกที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับทุกคนไม่เชื่อก็ไปลองหากันดูไปครับโรนัลโดส่งให้แฟรงค์ครับแฟรงค์ส่งให้โดและโดส่งให้เจอหลาดติดว่ะเจอหลาดไปอยู่ด้านหลังเขาโอ้โหไม่ถึงคามังก้าโอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานเพื่อนนั่นแหละครับผมรอมงครับเจอหลาดแฟรงค์แฟรงค์ส่งให้โดได้ไหมเนี่ยได้ด้วยส่งให้รอแปรปิแลสเรียบร้อยผมบอกแล้วว่าโดเขาค่อนข้างที่จะหาช่องดีแต่รอแปรปิแลสแม่งหาดีกว่าเดี๋ยวเราลองรอตัดบอลดีๆเฮ้ยได้ไหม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 สวยส่งคืนโอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานส่งเข้านี่ปึ๊บเราเอาชัวร์นะครับผมเราจะแบบว่าไม่พยายามแบบหม่งเสียลูกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟรงค์ได้แฟรงค์เพื่อนโอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรฝั่งตรงข้ามเขายังเสียลูกอยู่นะครับผมส่งมาให้รอแปรปิแลสส่งเข้ากลางมาคามังก้าเฮ้ยคามังก้ามึงไม่ส่งให้แฟงวะ ส่งมานะครับผมส่งให้โด และโดส่งให้เจอลาดนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้โดเขาหันหลังส่งนะฮะ มันก็เลยส่งแม่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มังก้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นเหรอ ส่งให้คาฟูคาฟูส่งให้โอ้ย โดนแย่งมาได้นะครับผมแบ็คเกนบาวเวอร์โอ้โหนักกีฬาเลี้ยงเดี่ยว ส่งคืนโอลิเวอร์คาน ส่งให้แบ็คเคนบาวเวอร์ ส่งให้เจอหลาดครับ และส่งให้เจอเฮ้ยกูจะส่งให้เมสซี่นะเมื่อกี้ สงสัยส่งเบาไปนะครับผม ส่งให้คามังก้าคามังก้าส่งให้แฟรงค์แฟรงค์ส่งให้พี่โด และพี่โดส่งให้แฟรงค์แลมพาร์ดอีกทีนึงและยิงนะครับผมไม่เข้านะฮะ เบนไว้ไปรับลูกครับผมเจอลาดมาเอายังไงครับผมเอ้าโดนแย่งลูกไปแบบง่ายๆเลยเขาส่งขึ้นมาให้คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมแบ็คเกนบาวเวอร์จะรอปิดได้หรือไม่เรามารอดูกันโอ้โหโอลิเวอร์คานกูตัดบอลเลยนะครับผมเป้กูสกัดขาขาดอะส่งออกข้างไปก่อนนะครับผมเห็นข้างโล่ง รอแปรบิแลสรอรับลูกเพื่อน กูบอกมึงรอรับลูก สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ส่งให้แฟรงค์ครับผมแฟรงค์ส่งให้พี่โดพี่โดมาแล้วรอยิงเรียบร้อยนะครับผมค่อนข้างตึงนะครับผมเมื่อกี้นี้นึกว่าจะเสียประตูไปแล้วนะครับผมดีโอลิเวอร์คาร์เราตัดบอลแม่งเลยนะฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคแย่งมาได้นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคามังก้าส่งให้พี่โดครับผมพี่โดส่งให้รอแปรปิแลสรอแปรปิแลสส่งให้แฟรงค์แลมพาร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดส่งให้พี่โดอีกทีนึงไม่ได้นะครับผมเฮ้ยแล้วแฟรงค์แลมพาร์ดแย่งมาได้เอ้าฟาวครับผมเฮ้ยแต่เราได้ฟาวว่ะโอ้โหใบเหลืองครับแบ็คเคนบาวเวอร์สกัดขาแฟรงค์ผมเหรอเมื่อกี้เนี้ยหรือว่าเบียดวะเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะครับผม ส่งให้รอแปรปิแลสไป รอแปรปิแลสส่งคืนเจอหลาดครับ หรือเจอหลาดเมื่อกี้ผมติดเกินอ่ะเป็นไว้ส่งคืนให้โอลิเวอร์คานครับ ชิปหายแล้วทุกคน
Two added minutes has been indicated.
โอลิเวอร์คานเราเซฟ โคตรดีโคตรตึงโอ้โหจบครึ่งแรกกันไปแล้วนะครับผมก็เสมอกันอยู่ไม่ใช่เสมอก็ยังนำกันอยู่นะครับผมอยู่ที่สองต่อศูนย์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วรอรับลูก ได้ด้วยนะครับผม เจอหลาดไป ส่งคืนให้เลโอเนลเมสซี่แล้วก็เมสซี่วิ่งมานะครับผมเมสซี่โดนเบียดโอ้โหจบแล้วอ้าวรอแปรปีแล้วครับผมพี่โดเอายังไงจังหวะนี้ยิงเลย ไม่เข้านะครับผมผมมีสูตรอยู่นะครับผมคือผมจะไม่เปิดหม่งใดๆทั้งสิ้น นี่ผมรอรับรอแปรปีแลสรอมาแล้วนะครับผมและ double touch หน่อยโอ้โหติด double touch ว้าวส่งให้ลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่เปิดโมงให้พี่โดพี่โดโมงพี่โดโมงอีกรอบหนึ่งนี่นะครับผมค่อนข้างดีค่อนข้างตึงจริงๆแล้วผมหาเรื่องเฉยๆแหละเออเอาพี่โดมายืนหน้าเป้าแต่มันก็ค่อนข้างดีนะเว้ยเออเฮ้ยจังหวะนี้หลุดไหมไม่หลุดส่งคืนโอลิเวอร์คานครับแล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนรู้อะ ว่ากูจะส่งคืนแม่งรีบวิ่งมารอก่อนเลย และติดครับผม ด้วยแล้วดักได้นะฮะแล้วเอายังไงจังหวะนี้คีเลียนเอ็มบัปเป้วิ่งมาครับผมโอลิเวอร์คาร์นเซฟไม่ได้ ลูกนี้แม่งใกล้จัดนะครับผมโอลิเวอร์คาร์นบอกว่าแม่งเฉี่ยวหางตากูไปนิดเดียวเปิดใหม่นะครับผมอย่าเพิ่งใจเสีย จังหวะนี้เจอลาดส่งมาครับส่งพี่โดพี่โดส่งคืนให้เจอลาด และส่งให้คาฟูคาฟูเปิดโมงให้พี่โดหน่อย นี่ไม่ใช่พี่โดนี่มันคือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมเฮ้ยสวยได้แล้วนะครับผม พี่โดโอ้พี่โดน่าจะรอรับเมื่อกี้นะ ส่งให้เจอหลาดดีกว่านะครับผมเจอหลาดโล่งและส่งให้เมสซี่ครับผมเมสซี่เปิดโหม่งให้พี่โดหน่อย และแฟรงค์ลัมพาร์ดยิงเอ้าไม่ใช่ต้องเป็นรอแบร์ปิแลสเป็นคนยิงนะครับผมโอ้โหโคตรตึงนะฮะรอแบร์ปิแลสแม่งแบบว่ากูลังกูลังจิบชาอยู่เลยอยู่ๆบอลก็ลอยมาแล้วกูขอยิงหน่อยก็แล้วกันสวยเจอหลาดได้นะครับผมและส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้พี่โดครับผมและจังหวะนี้พี่โดวิ่งมาแล้วนะฮะลิง ไม่ได้คาฟูเปิดโมงให้พี่โดหน่อยและพี่โดยิงเรียบร้อยเลยนะครับผมเอาล้ำหน้าว่ะ โอ้โหพี่โดเราล้ำหน้านะครับผม เอ๊ะ อ๋อ มันยิงฝั่งโกตัวเองว่ะทุกคน เอาผมนึกว่าพี่โดยิงได้นะขอดูภาพช้าใหม่ดิแม่งไม่ให้ดูด้วยนะครับผมและจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับผมเอายังไงเรารอปิดคาฟูปิดเนมาเอ้ยไม่ใช่ปิดปิดเป้กูไม่รู้กูสับสนแล้ว สวยแย่งลูกมาได้นะครับผมและพี่โดส่งมาให้เลโอเนลเมสซี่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  อังกาลาเมสซี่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 เมสซี่เมสซี่เมสซี่โอ้เมสซี่ยิงไม่ได้นะครับผมนั่นแหละเป้วิ่งมาแล้วนะครับผมและเป้แม่งเร็วจัดนะฮะเบนไว้กูวิ่งตามไม่ทันเลยและจังหวะนี้ต้องเอายังไง ยังดีนะครับผมสกัดลูกได้โรนัลโดโมงได้ชัวร์ ที่เหมือนไม่ใช่ทิศทางที่กูให้โรนัลโดโมง และโรนัลโดโล่งๆแบบนี้นะครับผมเอ้า โอ้โห แต่ว่าโรนัลโดเขาค่อนข้างจะเสียเปรียบเรื่อง speed มากๆคาฟูนายปิดให้ได้เพื่อนนั่นแหละเปิดไปไกลแม่งเลยนะครับผม <laughs> กูเปิดแบบเหมือนกูไม่อยากเล่นแล้วอะ และโรนัลโดล้ำหน้า <laughs> กูเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ช่องแม่งอย่างโล่งเลยนั่นแหละกูว่าแล้วล้ำหน้าชัวร์ส่งให้รอแปรบิแลสรอแปรบิแลสส่งให้พี่โด ชัวร์ลูกนี้ ยิงเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหคือเขาเป็นสายที่แบบว่ากูหาช่องเพื่อยิงลูกบอลให้อยู่แล้วอ่ะหกหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยเอ้า
Added minutes has been indicated.
นี่ผมบอกก่อนนะว่าไม่มีการเล่นกับบอทใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรู้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่อยากเล่นกับกูแล้ววะ อือหือ คีเลียนเอ็มบัปเป้จังหวะนี้นายจะเอายังไงนายจะเอายังไง แย่งลูกมาได้นะครับผม สวยเลยแฟรงค์ลัมพาร์ดแฟรงค์ลัมพาร์ดเราแม่งโคตรตึงอ่ะ เอาเอาเอาหรือว่าคานเซฟเพื่อนอ๋อโอลิเวอร์คานบอกไม่ต้องเซฟนะผมออกชัวร์เฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันจะต้องเข้าตีนเป้ นั่นไงกูว่าแล้วโอลิเวอร์คานนายเซฟได้ไหมเพื่อน ไม่ได้ว่ะโอลิเวอร์คาห์นบอกใกล้เกินนะครับผมโอเคเราจบเวลาแล้วนะครับผมส่งคืนให้โอลิเวอร์คาห์นแม่มเลยจบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวโอลิเวอร์คาห์นนะฮะโอลิเวอร์คาห์นเนี่ยก็เป็นโกที่เซฟได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอันนี้ผมสุ่มได้ไปแบบฟรีๆนะก็เลยมาลองรีวิวให้ทุกคนดูกันหน่อยละกันนะครับผมโอเคถามว่าโอลิเวอร์คาห์นนะครับผมเขาจะมีเอ่อจุดอ่อนตรงไหนกันบ้างนะฮะผมรู้สึกว่าจุดอ่อนเนี่ยถ้าสมมติหลุดมาโด่งๆเลยนะครับผมผมคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเซฟได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเออแล้วก็การตัดสินใจของโอลิเวอร์คาห์นนะครับผมเขาจะมีการวิ่งออกมาจากโกด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเขาจะวิ่งออกมาน้อยนะด้วยสไตล์การเล่นของเขานั่นก็คือ defensive goalkeeper นะครับผมทุกคนโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะบ๊ายบาย